สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับอาจารย์นิรนามครับงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พอเพิ่นก็ฝากมาบอกว่า งวดนี้ขอให้ทุกคน ได้รับโชคไปนำกันนะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา พอเล่า ก็แต่สิว่าจังใดเลขมันก็มีเขามีหลุดเพิ่นว่า เลขมันก็มีเขามีหลุดมันก็เป็นเรื่องปกติเพิ่นว่า คันผู้ใดมักก็ซื้อถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวทางเนาะบ่าวน้องก็หาตัวเลขให้ทุกคนล่ะครับผม งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน บ่าวน้องก็ พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่าเดี๋ยวก็มีคนให้เลขมาเริ่มหลายคนแล้วครับเดี๋ยวบ่าวน้องสิ เฝ้าอัดคลิปแล้วก็ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่า ก็ทั้งอัด ทั้งตัด <laughs> นี่นะว่าก็อาจสิช้าแน่แต่ว่าก็สิลงให้เบิ่งให้ครบหมดสู่คนล่ะครับ งวดนี้ครับอาจารย์นิรนามให้มา เลขมีแต่ตัวงามๆครับแต่ว่า เราบอกว่า อย่าทิ้งเลขเบิ้ลเด้อเพิ่นว่า อย่าทิ้งเลขเบิ้ล ผู้ใดมักตัวใดก็ให้ซื้อไว้ อย่าถิ่มผู้ใดเคยซื้อเลขเบิ้ลไว้งวดว่าหันก็อย่าถิ่ม เพราะว่าพอแล้วก็ยังมักอยู่เลขเบิ้ลแต่ว่าตารางที่เพิ่นให้มามื้อนี้ งวดที่แล้วออกทั้งบนทั้งล่าง ของมื้อนี้ได้ของงวดนี้มันออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่างพอว่าอย่าประมาทเลขเก่ามันอาจสิกลับมาก็ได้ มันอาจสิเปลี่ยนกันเป็นบนหรือเป็นล่าง หรือสิมาเลขเบิ้ล อันนี้ก็ ถ้าบ่เบิ้ลก็หามเพิ่นว่าสินะคันบ่เบิ้ลก็หาม ให้ระวังนำเพิ่นว่าสินะแต่ว่า ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะเพื่อเปรียบเทียบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงล่ะครับ หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องสิเอาหลวงปู่มามื้อใด ก็รออีกสักคราวครับรออีกสักครู่สักพัก นะครับเนาะให้ รวบรวมปัจจัยก่อนในการ ที่จะเอาไปนิมนต์ปู่มานะครับเนาะใจเย็นๆองค์สีทองครับองค์สีทองจะมาตั้งคู่กันนี่ละ จะมาตั้งคู่กัน แล้วก็บ่แน่ครับ พฤษภาอาจสิมาอีกองค์ที่สาม อันนี้ก็ค่อยติดตามนะครับเนาะอันนี้ค่อยติดตามอันนี้บ่าวหน่องยังไม่ทันได้บอกอันนี้บ่าวหน่ององค์ที่สามบ่าวหน่องสิบ่บอกเด้อว่า สิมา สิชัดเจนตอนใดแต่ว่าองค์ที่สองนี่ บ่าวหน่องใจบ่าวหน่องนั้น อยากให้มาในเดือนนี้ล่ะอยากให้มาในเดือนนี้หรือก่อนวันที่สิบหกนี่แห้งดีเลย เนาะจะได้ก็จะค่อยติดตามนะครับเนาะเอาเลขอาจารย์นิรนามครับงวดนี้เพิ่นให้มา งามครับ ให้เลขมาค่อนข้างจะงามเลยล่ะ เพิ่นใส่ตรงกลางไว้ศูนย์ งวดนี้ใส่ตรงกลางไว้ศูนย์ครับ สามแถวบนเพิ่นใส่เจ็ด เก้าแปดครับผม เจ็ดเก้าแปดนี่คือข้างบน นะครับเนาะข้างล่างเพิ่นใส่ สาม โอ้ยหก เก้าห้า เนี่ยหกเก้าห้าข้างล่างหกเก้าโอ้แม่น สาม หก สามเก้าเออโอ้ยหก <laughs> ขอโทษหลายๆครับขอโทษขอโทษขอโทษบอกผิดบอกผิดข้างบนใส่เจ็ดเก้าแปด ข้างล่างใส่ หก สาม ห้าเออ หกสามห้าโอ้ยขนาดเขียนเองเจ้าของเนี่ยนี่ สับสนสับสน หกสามห้าครับข้างล่างเพิ่นเขียนหกสามห้าตรงกลางเป็นเลขศูนย์ครับโอ้ยบ่าวหน่องขอโทษขออภัยนะครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> อย่าว่ากันเลยครับอ่ะเบิ่งตัวเลขไปนำแล้วก็ ฟังบ่าวหน่องบอกไปนำนะครับเนาะ มักบ่ครับ มักบ่แต่ว่าเลข แต่ว่าเลขเบิ้ลนี่ พอแล้วยังบ่ถิ่มเด้อ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านี่ ยังบ่ถิ่มนะครับเด้อเลขเบิ้ลเด้อย่าลืมเลขเบิ้ลแต่ถ้าผู้ใดมักเลขหาม เอาไปใส่กันก็ได้ เอาไปใส่กันกับเลขนี่นี่ก็ได้เนาะครับเนาะ เจ็ดเก้าอาจสิไปบน อีหยังก็เกิดขึ้นได้ ศูนย์สามอาจสิลงล่าง ก็เป็นไปได้ อย่าประมาทครับเลขชุดนี้อย่าประมาทบ่าวหน่องเห็นบ่ บ่าวหน่องกันถามว่า ก็ยังแซวๆเด้เป็นหยังคือบ่ให้ชุดนี้ตั้งแต่งวดที่แล้ว เราก็ว่าจักสิว่าจังใดเราว่า จัก <laughs> สิว่าจังใดแล้วก็บ่ปากแล้วก็ยิ้มแต่ก็บ่เป็นหยังครับถือว่าพอเราให้คือเก่างวดนี้บ่แน่ครับอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แม่นบ่ครับ เบิ่งเลขไปนำ จับคู่ไปนำ ถ้าถามว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดมักตัวใด ถ้าเลขในตารางพอบ่ บ่าวหน่องมัก หกเก้าเก้าหกเด้อแล้วก็เลขเบิ้ลก็คือหกหกกับเก้าเก้าบ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้ บ่าวหน่องยังซื้ออยู่เด้บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้เลขหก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 เก้าเก้านี่เก้าหก นี่บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้เพราะว่า บ่าวหน่องก็ซื้อไว้บ่น้อยคือกันเด้งวดว่างหัน แต่บ่ถือ แต่งวดนี้บ่แน่ครับ บ่แน่ครับ งวดนี้อาจสิ ได้ กลับมาคืนก็ได้แม่นบ่ครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวเฮาลุ้นไปนำกัน อ้าวมักบ่ครับ แปดเก้าก็งามเด้แปดเก้า แปดสาม เก้าหกเก้าห้าก็งาม เก้าเจ็ดหรือเจ็ดแปดจังซี่งามคือกันงามเมื่อสุโต ศูนย์บ่ถ้ามักศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์หกก็งามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า งามมัดสุโต เก้าศูนย์ห้าก็เลขดัง เก้าศูนย์สามก็เลขดัง หกศูนย์สาม ก็ยังมีคนซื้อ แล้วก็หกศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้าก็ยังมีคนซื้อคือเก่า ก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่ สิบหก มีนาหกเจ็ดครับผมแต่ว่าเลขอะเลขพศยังทันออกเด้ หกเจ็ด เลขพศยังทันออก ซื้อหกหก หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดไว้นำ ซื้อติดไว้นำเนี่ยล่ะแต่ว่าบ่าวหนองยังนำอยู่ก็คือหกหกกับเก้าเก้ากับหกเก้านี่บ่าวหนองยังนำอยู่ บ่าวหนองยังนำอยู่เด้อ แต่ว่าอันนี้คือส่วนตัวของบ่าวหนองเด้ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะเว้าสู่ฟังว่าบ่าวหนองนำเพราะว่าหลายคนก็ถามมา ลองครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหก มีนาหกเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหนองก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคงวดนี้อาจารย์นิรนามเพิ่นอวยพรให้ทุกคน ได้รับโชคได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านกันทุกคน ไผซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้มีโชคผู้ใดเฮ็ดอิหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับ บ่าวหน่องก็ ถามมาเฮ้ยหลายคนก็ว่าบ่าวหน่องฝันหรอบ่ยังเลยครับ ยังบ่ทันฝันเลยมิดจีรีครับ งวดนี้มิดจีรีเลยตั้งแต่หลังเลขออกมานี่ยังบ่ทันฝันเลยไหม เงียบมิดเลย เดี๋ยวต้องขอปูก่อนสงสัยจิตยังเฮาจิตจิตบ่าวหน่องยังบ่ทันนิ่งความความรู้สึกบ่าวหน่องยังบ่ทันนิ่ง ก็เดี๋ยวมื้อใดนิ่งๆมื้อใดจิตใจสงบเดี๋ยวบ่าวหน่องฝันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟัง สิฝันจักมื้อกะสร้างสิเอาเว้าให้ฟังหมด สิฝันนอกหลังจากนี้ไปสิฝันติดต่อกันซุมื้อซุมื้อซุมื้อบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่ฟังซุมื้อซุมื้อซุมื้อ คันผู้ใดอยากฟัง บอกมาครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดให้ครับ แต่ต้องฝันก่อนเด้คันบ่ฝันก็คือสิบ่ได้เว้าเด้ <laughs> จังได๋งวดนี้วันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันก็ขอให้ทุกคนโชคดี รับเงินแสนเงินล้านไปด้วยกันสวัสดีครับ